สำหรับใครที่อยากขายออนไลน์อยากมีรายได้นะคะ ยุคนี้เป็นยุคโควิดนะคะ ทุกคนยุคเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วทุกคนเนี่ยก็หันมาทำการตลาดออนไลน์กันไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์นะคะ ทุกอย่างทุกวันนี้คือเป็นออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ บริษัทดอบลิสเนี่ยออกระบบมาเพื่อช่วยเหลือเราทุกคนเลย เพราะว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยอยากขายออนไลน์แต่ว่าขาดเรื่องทุนทรัพย์ ขาดเรื่องอะไรคะขาดเรื่องว่าโอ้ขายไม่เป็นจะมีใครสอนไหมทางบริษัทเนี่ยแก้ไขปัญหาจุดนี้ทั้งหมดเลย เพราะบริษัทนะคะ 1 คุณไม่ต้องลงทุน 2 ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ 3 บริษัทยังจัดส่งสินค้าให้อีก แล้วที่สำคัญที่สุด บริษัทสอนจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้น เข้ากลุ่มเรียนรู้ได้เลยสำหรับตัวแทนนะคะ ยิ่งมีกลุ่มแบบโอ้โหกลุ่มเรียนรู้ตั้ง 5 กลุ่มเลยนะคะ ทุกคน กลุ่มสอนปิดการขายกลุ่มเขียนคอนเทนต์นะคะ กลุ่มสอนยิง ad โฆษณานะคะ ทุกคน แล้วก็โอ้หลายกลุ่มอะค่ะ ทุกคนก็คือแบบดีมากเลยนะคะ ปกติถ้าเราแบบเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ขายอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากเรียนยิง ad ก็ต้องเสียเงินจริงไหมคะ แต่ว่ามาที่นี่ฟรีหมดเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากเป็นตัวแทนก็คือสมัครได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ทางบริษัทเปิดรับตัวแทนแบบว่าโอ้โหแบบกำไร 50% รายได้คูณ 2 แบบนี้ค่ะทุกคน โอ้โห อันนี้คือรายได้ของตัวแทนต่อวันนะคะ ทุกคน วันละ 2,000 3,000 นะคะ วันละหมื่นอย่างตัวทิปเองนะคะ ทิปก็บอกเลยว่าไม่เก่งที่มีรายได้แบบโอ้โหหลายๆหมื่นแบบนี้บอกเลย ต่อวันเนี่ยก็คือไม่เก่ง แต่ทางบริษัทเนี่ยมีระบบคอย support ถามว่าคนบ้านนอกอย่างทิปคนธรรมดาอย่างทิปจะมีโอกาสมีรายได้เยอะขนาดนี้ไหมคะ บอกเลยว่าไม่ค่ะทุกคน แต่เป็นเพราะระบบบริษัทล้วนๆเนี่ยเกิดมาแบบว่าไม่เคยมีรายได้แบบนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ และก็สำหรับใครที่อยากมีรายได้แบบนี้สามารถทำกับบริษัทได้ทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ จับมือสอนนะคะ ทางบริษัทจะสอนจับมือทำโอเคไหมเราก็เข้าไปเรียนรู้นะคะทำตามระบบจดรายละเอียดทุกอย่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ทำได้ทำเป็นมีรายได้แบบนี้แน่นอนนะคะสำหรับใครที่ว่างงานตกงานรายได้ไม่พอใช้มาขายออนไลน์ด้วยกันค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องเอาตัวรอดด้วยกันทำออนไลน์ค่ะทุกคน ถ้ายังไงนะคะ ใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ สามารถสมัครกับตัวแทนได้เลยจ้า และก็นะคะสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนทีมทิปก็สมัครกับตัวแทนใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ทุกคน โอเคจ้า ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ถ้ายังไงก็ยินดีที่ได้ร่วมทีมกันนะคะ